เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลผู้แทนราษฎร ระบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ฝ่ายโสดถ้าพร้อมแล้วขึ้นสไลด์ได้เลยนะครับ ท่านประธานครับสิ่งที่ผมจะอภิปรายวันนี้ในพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี 2566 นะครับ ในการออกแบบประเทศไทยใหม่ผ่านสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืองบประมาณแผ่นดินครับในวันนี้ การจัดสรรงบให้ประเทศไทยเปลี่ยนจากกระจุกไปเป็นกระจายได้นั้นผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการสร้างสวัสดิการถ้วนหน้าครับ ที่ต้องเน้นย้ำว่าต้องเป็นสวัสดิการถ้วนหน้าไม่ใช่สวัสดิการสงเคราะห์ให้ทานที่ประชาชน ต้องประจานความจนของตัวเองเพื่อรับเศษเงินจากรัฐครับ ก่อนอื่นผมจะชี้ให้เห็นนะครับว่าทำไมสวัสดิการจึงเป็นสิ่งที่สำคัญแน่นอนครับว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่ม GDP เพิ่มรายได้เป็นเรื่องที่สำคัญครับแต่อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการลดความเหลื่อมล้ำครับ ผมคิดว่าท่านประธานคงเห็นด้วยกับผมว่าปัญหาความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยสวัสดิการที่ดีครับขอสไลด์ถัดไปครับ ข้อมูลก็บ่งชี้ชัดเจนครับว่าประเทศที่ความเหลื่อมล้ำต่ำเป็นอันดับต้นๆของโลกเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นประเทศที่ได้ชื่อว่าเป็นรัฐสวัสดิการทั้งสิ้นครับ ทีนี้เราลองมาดูผลการศึกษาของต่างประเทศกันครับว่าเขาพบว่าอะไรสไลด์ถัดไปครับ ผลการศึกษานี้นะครับพบว่าถ้าเราหาความสัมพันธ์ระหว่างรายได้ต่อหัวของประชากรกับปัญหาสังคมและสุขภาพเราจะพบว่ามันแทบไม่มีความสัมพันธ์ใดๆกันเลยครับประเทศที่มีรายได้ต่อหัวสูงมากๆอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยกลับมีปัญหาสังคมในระดับที่สูงกว่าหลายๆประเทศ สไลด์ถัดไปครับ แต่ถ้าเราลองพลอตใหม่ครับเป็นการหาความสัมพันธ์ระหว่างระดับความเหลื่อมล้ำกับปัญหาสังคมเราจะพบว่ามันมีความสัมพันธ์กันเป็นเส้นตรงครับยิ่งความเหลื่อมล้ำต่ำมากแค่ไหนปัญหาสังคมก็จะยิ่งต่ำลงเท่านั้น ดังนั้นนอกจากการเพิ่มรายได้ของประชาชนสิ่งที่เราจะต้องสร้างควบคู่กันไปเพื่อให้สังคมของเราดีขึ้นก็คือสวัสดิการที่ดีครับ และสวัสดิการของเราตอนนี้มันอยู่ตรงไหนของโลกครับ ท่านประธานครับถ้าเราพูดถึงรัฐสวัสดิการในประเทศแรกๆที่เรานึกถึงน่าจะเป็นสวีเดนครับผมขอยกสัก2ตัวอย่างสั้นๆครับมาเปรียบเทียบให้ดูว่าสวัสดิการของเรากับเขามันแตกต่างกันขนาดไหนครับ สไลด์ถัดไปเลยครับ สวัสดิการเด็กเล็กนะครับที่เด็กเล็กต่อหัวของสวีเดนเนี่ยสามารถซื้อนมได้เดือนละ83ลิตรนะครับนมที่สวีเดนนะครับในขณะที่ของไทยซื้อนมได้เพียงแค่13ลิตรเท่านั้น ที่สำคัญก็คือของเขาเป็นสวัสดิการแบบถ้วนหน้านะครับ ของเราสสวรรณวิภาพูดไปเมื่อวานแล้วนะครับว่าได้เฉพาะครอบครัวที่รายได้น้อยท่านรัฐมนตรีบอกว่าไม่อนาถาไม่อนาถาครับแต่ได้เฉพาะครอบครัวรายได้น้อยครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรดีครับ ครอบคลุมเด็กเพียงแค่43%เท่านั้นนะครับ สไลด์ถัดไปครับ สวัสดิการผู้สูงอายุครับ ดูเป็นตัวเลขนี้ไม่ต้องเทียบครับแตกต่างกันแบบว่าไม่เห็นฝุ่นครับ แต่ต่อให้เราลองเอามาเทียบกับรายได้เฉลี่ยต่อหัวของประชากรเงินบำนาญผู้สูงอายุขั้นต่ำแบบถ้วนหน้าของสวีเดนคิดเป็น 18.5% ของรายได้เฉลี่ยประชากรในขณะที่ของเราอยู่แค่ 2.92% เท่านั้นและเขาให้บำนาญผู้สูงอายุของเขาเนี่ยอยู่เหนือเส้นความยากจนของประเทศสวีเดนในขณะที่เราให้อยู่เพียงแค่ 21.7% ของเส้นความยากจนของเราเท่านั้นครับ ถึงตรงนี้หลายคนคงโต้ขึ้นมาทันทีครับว่า มันเทียบกันไม่ได้ครับเพราะว่าเขาเสียภาษีสูงมากเราทำแบบเขาไม่ได้หรอกเรายอมที่จะเสียภาษีแพงๆแบบเขาหรือเปล่า แต่มันเป็นแบบนั้นจริงๆเหรอครับขอดูสไลด์ถัดไปครับ ข้อมูลจาก OECD ครับตัวเลขในปี 2020 ภาษีที่ประชาชนคนหนึ่งเสียให้รัฐทั้งภาษีรายได้บุคคลธรรมดาแวตประกันสังคมและอื่นๆแต่ไม่นับรวมภาษีนิติบุคคลนะครับเมื่อเทียบกับรายได้ครับคนสวีเดนเสียภาษีเฉลี่ยอยู่ที่ 39.6% ของรายได้ในขณะที่คนไทยเสียภาษีเฉลี่ยอยู่ที่ 12.9% ของรายได้สูงมากจริงๆครับเขาแพงกว่าเราประมาณ3เท่าตัวครับแต่ลองดูต่อครับว่าภาษีที่ต่างกัน3เท่าเขาได้อะไรกลับมาบ้างสไลด์ถัดไปครับ แหล่งข้อมูลเดียวกันครับตัวเลขสวัสดิการสังคมต่อ GDP นะครับ ของสวีเดนอยู่ที่ 19.5% ครับในขณะที่ของเราอยู่ที่ 3% ครับ สไลด์ถัดไปครับ เทียบกันแบบเห็นภาพชัดๆครับว่าคนไทยกับคนสวีเดนเฉลี่ยแล้วประชากร1คนรายได้เท่าไหร่เสียภาษีเท่าไหร่และรัฐให้สวัสดิการเขาเท่าไหร่ดูไปที่ตัวเลขสีส้มๆขวามือเลยครับ ภาษี100บาทที่คนสวีเดนจ่ายจะได้กลับมาเป็นสวัสดิการให้เขา 49.24 บาท ในขณะที่ภาษีที่คนไทยจ่าย100บาทจะได้กลับมาเป็นสวัสดิการที่23บาทกับอีก1สลึงครับ สวัสดิการของเขาไม่ได้ดีกว่าแค่เพียงเพราะเขาเก็บภาษีแพงกว่าเราเท่านั้นนะครับ แต่ภาษีที่100บาทเท่ากันรัฐของเขาคืนกลับไปเป็นสวัสดิการให้ประชาชนมากกว่าเราเป็นเท่าตัวครับ สไลด์ถัดไปครับ และถ้าเราดูตามสัดส่วนของสวัสดิการต่อ GDP ของไทยนะครับเทียบกับประเทศพัฒนาแล้วหลายๆประเทศเราจะพบว่าสวัสดิการของเรายังตามหลังประเทศเหล่านี้อยู่ประมาณ70ปีครับ ถ้าเรายังไม่ได้พัฒนาระบบสวัสดิการตั้งแต่วันนี้เราอาจจะต้องตามหลังเขาเป็นศตวรรษครับ แต่เราก็ต้องยอมรับครับว่าถ้าจะทำสวัสดิการให้ดีขึ้นได้เนี่ยมันจำเป็นต้องใช้เงินครับ ผมจะแบ่งเป็น2ขาวันนี้ครับว่าเราจำเป็นที่จะต้องลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ขึ้นครับ แต่เวลาผมมีจำกัดครับผมจะขอยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมชัดๆสัก 2-3 ข้อเท่านั้นครับ ขาแรกในการลดรายจ่ายครับเราจะต้องแก้ปัญหารัฐราชการที่ใหญ่เทอะทะครับพูดไปหลายคนครับขอสไลด์ถัดไปครับ ท่านประธานครับหลังจากการรัฐประหารมาครับจนถึงปี 64 เราใช้รายจ่ายบุคลากรภาครัฐเพิ่มขึ้นทุกปีครับ สไลด์ถัดไปครับ จนตอนงบปี 64 ครับท่านนายกรัฐมนตรีออกมาบอกครับว่างบนี้มันสูงเกินไปออกมาสั่งการให้ปฏิรูปหน่วยงานครับลดงบบุคลากรให้ได้และตัวเลขในปี 64 นะครับรายจ่ายบุคลากรนะครับไม่ใช่ 1.1 ล้านล้านนะครับแต่รวมทุกอย่างที่เกี่ยวกับบุคลากรเนี่ยมีทั้งสิ้น 1.24 ล้านล้านครับ มาจนถึงงบ 66 วันนี้ที่เราพิจารณากันอยู่ครับ2ปีผ่านไปหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีสั่งการนี้ไปนะครับสไลด์ถัดไปครับ ปีนี้รายจ่ายบุคลากรครับ สไลด์ถัดไปได้เลยครับ ถูกตั้งมาทั้งหมด 1.26 ล้านล้านครับ สั่งการไป2ปีงบเพิ่มมาอีก 19,000 ล้านสัดส่วนเกือบจะแตะ 40% ของงบประมาณรวมครับ ในขณะที่สวีเดนใช้งบประมาณส่วนนี้แค่ประมาณ24%เท่านั้นครับ ดังนั้นถ้าเราจะสร้างสวัสดิการที่ดีขึ้นให้ได้เนี่ยเราจะต้องแก้ปัญหานี้ก่อนโดยการลดรายจ่ายบุคลากรภาครัฐในระยะยาวครับสไลด์ถัดไปครับ ข้อเสนอของงบประมาณฉบับก้าวไกลนะครับคือการนำโครงการ Early Retire สมัครใจกลับมาใช้ใหม่ครับ เพื่อให้ข้าราชการที่อาจจะมีปัญหาสุขภาพหรือคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่มีศักยภาพที่จะทำงานต่อแล้ว ได้ Early Retire โดยได้เงินชดเชยครับและเราเน้นย้ำนะครับเราไม่ได้ไปลดเราไม่ได้ไปตัดเราไม่ได้ไป ตัดงบของบำนาญข้าราชการทิ้งนะครับแต่ว่าเราจะต้อง มีแผนระยะยาวที่ชัดเจนในการลดสัดส่วนข้าราชการลงครับเราต้องยอมรับได้แล้วครับว่ารัฐราชการนี้มันใหญ่เทอะทะมากไปแล้วจริงๆครับ และที่สำคัญนะครับถ้าเราลดลงแล้วประสิทธิภาพในการให้บริการกับประชาชนก็ต้องไม่ลดลงครับดังนั้นเราจำเป็นจะต้องกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นครับให้ข้าราชการไปสังกัดกับท้องถิ่นมากขึ้นทำให้เขาไม่ต้องจากบ้านเกิดมาประจำที่กทมครับ ได้ทำงานใกล้ชิดประชาชนครับเพื่อให้ได้ใช้คนน้อยลงแต่ได้ประสิทธิภาพมากกว่าเดิมครับผมของ่ายๆครับขอแค่ให้กพ.ครับที่เคยตั้งเป้าเอาไว้เมื่อปี63ว่าจะลดงบบุคลากรให้เหลือ30%ให้ได้นะครับ ทำให้ได้ตามนี้ก็พอครับเทียบกับงบปีนี้เราจะประหยัดงบได้ไปแล้วประมาณ300,000 ล้านบาทครับ อีกหนึ่งขาครับคือการเพิ่มรายได้เพื่อมาทำสวัสดิการครับปัญหาที่เราต้องแก้นะครับคือโครงสร้างภาษีที่มันไม่เป็นธรรมครับขอสไลด์ถัดไปครับ ผมยกตัวอย่างนะครับภาษีบุคคลธรรมดาครับการลดหย่อนภาษีผ่านกองทุนประกันชีวิตต่างๆเนี่ยรวมแล้วเรามีเพดานอยู่ที่ 600,000 บาท ผมถามจริงๆครับ คนที่จะซื้อกองทุนปีละ 600,000 บาทนี่เงินเดือนมันต้องเท่าไหร่ครับ มนุษย์เงินเดือน 2-3 หมื่นนี่ซื้อทั้งปี10,000แทบจะไม่เหลือเงินแล้วนะครับ แล้วมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ 54% ของมูลค่าการซื้อกองทุนกับประกันเพื่อลดหย่อนเนี่ยมันมาจากคนที่มีรายได้สูงสุด 5% บนเท่านั้นครับพอการซื้อส่วนใหญ่มันมาจากคนที่ฐานภาษีสูงๆรายได้ภาษีก็หายไปจำนวนมากครับ ผมเปรียบเทียบนะครับคนที่เงินเดือน 30,000 กับ 300,000 นะครับซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีปีละ 10,000 บาทเท่ากัน เขาได้ผลประโยชน์ทางภาษีต่างกันถึง6เท่านะครับ สไลด์ถัดไปครับ ข้อเสนอของงบประมาณฉบับก้าวไกลนะครับ คือเราจะเพิ่มค่าลดหย่อนส่วนตัวครับจากปัจจุบัน 60,000 บาทให้เป็นค่าแรงขั้นต่ำคูณ360วันครับและลดเพดานลดหย่อน ในกองทุนและประกันนะครับจาก 600,000 บาทเป็นเหลือค่าแรงขั้นต่ำคูณ360วันคูณ2ครับ เพื่อที่จะลดภาระภาษีของคนที่รายได้น้อยแต่เมื่อคุณรายได้มากขึ้นคุณก็ต้องเสียภาษีเพิ่มขึ้นอย่างสมเหตุสมผลครับและเราใช้ค่าแรงขั้นต่ำเป็นเกณฑ์เพื่อให้มันสอดคล้องกับสภาวะค่าครองชีพพื้นฐานจริงๆครับ และเราจะปรับการอัตราการลดหย่อนนะครับให้ลดหย่อนผ่านกองทุนและประกันเนี่ย จะลดหย่อนได้ 15% เท่ากันทุกฐานภาษีหมายความว่าไม่ว่าคุณจะเงินเดือน 30,000 หรือ 300,000 ถ้าคุณซื้อกองทุน 10,000 บาทคุณจะลดภาษีได้ 1,500 บาทเท่ากันครับ เคยมีผลการศึกษาที่ทำไว้นะครับว่าถ้าเรายกเลิกการลดหย่อนกองทุนกับประกันทั้งก้อนนะครับรัฐจะเก็บภาษีได้เพิ่มมากกว่า 50,000 ล้านบาทต่อปีแต่เราไม่ยกเลิกทั้งก้อนครับเราแค่ลดสัดส่วนมันลงนะครับซึ่งประเมินแล้วรัฐจะเก็บรายได้ภาษีเพิ่มขึ้นจากส่วนนี้อย่างน้อย 20,000 ล้านบาทซึ่งเป็นการเก็บจากผู้ที่มีรายได้สูงมากเป็นหลักครับ ตัวอย่างต่อไปครับคือภาษีที่ดินครับ สไลด์ถัดไปเลยครับ ประการแรกก็คือช่องว่างนะครับที่มันทำให้เกิดกรณีล่าสุดขอสไลด์ถัดไปได้เลยครับ อย่างสวนกล้วยย่านชานเมืองครับเฉพาะแปลงนี้แปลงเดียวนะครับทิ้งไว้10ปีเจ้าของที่ดินผืนนี้จะประหยัดภาษีรวมแล้ว 47.4 ล้านบาท ทั่วประเทศมีแบบนี้ไม่รู้อีกกี่หมื่นกี่แสนไร่ครับ ที่อดีตสสวิโรจน์พูดไว้นั้นเฉพาะในกรุงเทพนะครับต่างจังหวัดเราเห็นแบบนี้อีกเยอะแยะเต็มไปหมดครับและคนที่ได้ประโยชน์คือใครครับเศรษฐีพันล้านหมื่นล้านทั้งนั้นครับส่วนรัฐพอขาดรายได้ก็มารีดภาษีจากคนจนและชนชั้นกลาง สไลด์ถัดไปครับ ข้อเสนอของงบประมาณฉบับก้าวไกลนะครับนอกจากที่จะต้องอุดช่องว่างในการหลบเลี่ยงภาษีเนี่ยเราจะต้องมีการเก็บภาษีที่ดินแบบรวมแปลงครับ เพราะการเก็บภาษีที่ดินแบบแยกแปลงในปัจจุบันมันทำให้มหาเศรษฐีนายทุนที่บางคนเนี่ยถือครองที่ดินคนเดียวนะครับทั้งประเทศเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสนไร่ครับ แต่พวกเขาไม่ได้เสียภาษีให้กับรัฐอย่างเท่าที่ควรจะเป็นครับ ผลการศึกษาของ TDRI เคยระบุเอาไว้ครับว่าการเก็บภาษีที่ดินแบบรวมแปลงจะทำให้รัฐสามารถจัดเก็บภาษีได้เพิ่มขึ้นประมาณ 100,000 ล้านบาทครับ นี่แค่3ข้อเสนอครับท่านประธาน เราจะมีงบประมาณเพิ่มขึ้นถึง 420,000 ล้านบาทครับ และยังมีอีกหลายอย่างที่เราสามารถทำได้ที่ผมไม่ได้กล่าวถึงเพื่อให้เรามีงบประมาณมาจัดสวัสดิการให้กับประชาชนได้ครับ และที่รัฐบาลชอบพูดว่าอยากจะมีรายได้เพิ่มเนี่ยเราต้องจูงใจให้คนเข้าระบบภาษีผมบอกเลยครับว่าไม่มีอะไรที่จูงใจให้คนเข้าระบบภาษีได้ดีกว่าสวัสดิการแบบถ้วนหน้าที่เพียงพอครับ เพราะอะไรครับสวัสดิการแบบพิสูจน์ความจนมันแปลว่าคนที่เสียภาษีเยอะคือคนที่ไม่ได้สวัสดิการแล้วใครมันจะอยากเสียภาษีครับ สไลด์ลงครับ เหนือสิ่งอื่นใดครับปัญหาที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เราไม่มีสวัสดิการที่ดีคือเรามีผู้นำรัฐบาลที่ไม่มีเจตจำนงที่จะทำเพื่อประชาชนมา8ปีเต็มครับ ถ้าเรามีรัฐบาลที่ถูกทวงถามเรื่องสวัสดิการแล้วตอบว่าจะเอาเงินมาจากไหน แต่พอจะซื้อรถถังเรือดำน้ำบอกว่าของมันต้องมีครับจำเป็นต้องใช้ ถ้าเรามีรัฐบาลที่ ได้เงินภาษี100บาทไปบริหารอันดับแรกจะนึกถึงนายทุนครับชนชั้นนำกองทัพ และโยนเศษเนื้อข้างเคียงให้กับประชาชนเสร็จแล้วก็กลับมาทวงบุญคุณจากประชาชนครั้งแล้วครั้งเล่า ต่อให้เก็บภาษีได้มากกว่านี้2เท่า3เท่าเงินก็ไม่มีทางตกมาถึงประชาชนได้เลยครับสไลด์ถัดไปครับ และผลงาน8ปีของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับย้อนกลับไปครับ ทำให้หลังจากการรัฐประหารมาในขณะที่รายได้ครัวเรือนของไทยเพิ่มขึ้นเพียง500บาทครับแต่หนี้สินกลับเพิ่มขึ้นถึง 50,000 บาทอัตราส่วนหนี้สินต่อรายได้เพิ่มจาก 5.8 เท่าเป็น 7.5 เท่าครับสไลด์ลงครับ สวัสดิการแบบพิสูจน์ความจนครับทำให้ในช่วงโควิดคนตกงานคนขาดรายได้ต้องรอคอยความเมตตาจากรัฐที่ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ และยังต้องมาลุ้นกันเหมือนชิงโชคว่าพวกเขาจะได้หรือเปล่าทั้งที่มันเป็นเงินภาษีของพวกเขาเองทั้งนั้นครับ มันทำให้คนแก่ที่หมดเรี่ยวหมดแรงจะทำงานเนี่ยกลับได้แค่เศษเงินที่ทำอะไรแทบจะไม่ได้ครับแม้กระทั่งตายไปไม่มีเงินทำศพยังต้องให้ลูกหลานไปประจานความจนกับตัวเองต่อรัฐ เพื่อรับค่าสงเคราะห์ฌาปนกิจครับทั้งที่เขาก็คือคนที่ทำงานมาทั้งชีวิตสร้างประเทศสร้างสังคมนี้ขึ้นมาเหมือนกับประชาชนทุกคนครับ มนุษย์ทุกคนเกิดมามีความฝันนะท่านประธานแต่ถ้าเราอยู่ในประเทศที่เราต้องจ่ายภาษีแต่กลับต้องพึ่งพิงตัวเองเกือบทุกอย่างตั้งแต่เกิดจนตาย ประเทศที่พอเราล้มลงเราต้องล้มลงบนพื้นคอนกรีตเพราะรัฐไม่เคยสร้างตะข่ายอะไรมาโอบอุ้มเราไว้เลย มันทำให้ถ้าเราไม่ได้เกิดมารวยล้นฟ้าแต่เรามีความฝันว่าอยากเป็นนักร้องนักดนตรีจิตรกรนักเขียนยูทูบเบอร์เกมเมอร์นักปรุงเบียร์ คำแรกที่จะถูกเตือนจากคนรอบข้างคืออาชีพพวกนี้มันไม่มั่นคงครับ ล้มเหลวขึ้นมาจะทำยังไงเอาเงินที่ไหนเลี้ยงลูกแก่ตัวลงไปจะเอาเงินที่ไหนใช้ มันทำให้หลายคนต้องประกอบอาชีพด้วยงานที่พวกเขาไม่ได้หลงไหล งานที่มันไม่ได้เติมเต็มความสมบูรณ์ทางจิตใจของพวกเขาเลยแม้แต่น้อย แต่เขาต้องทำมันด้วยสาเหตุเดียวก็คือความกลัว สุดท้ายมันจะทำให้ประเทศนี้กลายเป็นประเทศที่ประชาชนห้ามมีความฝันครับ แต่พรรคก้าวไกลเราจะไม่ยอมให้ประเทศของเราเป็นแบบนั้นครับ ข้อเสนองบประมาณฉบับก้าวไกลครับสไลด์ถัดไปครับเมื่อเราแก้ปัญหาครับรีดไขมันจากงบประมาณเพิ่มรายได้ให้กับรัฐเราจะออกแบบงบประมาณใหม่ และถ้าเรามีนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ พรรคก้าวไกลจะทำสวัสดิการแบบถ้วนหน้าโดยค่อยๆเพิ่มเป็นขั้นบันไดและภายใน4ปีเราจะมีสวัสดิการเงินเด็กเล็กอายุ 0-6 ปีเดือนละ 1,200 บาทเงินสนับสนุนเด็กวัยเรียนครับอายุ 7-22 ปีเดือนละ800 บาทและบำนาญคนชราครับเดือนละ 3,000 บาท รวมกับสวัสดิการด้านอื่นๆครับ สไลด์ถัดไปครับ ทั้งหมดจะทำให้ตัวเลขสวัสดิการต่อ GDP ของประเทศไทยสูงขึ้น2เท่า ภายใน5ปีครับ สไลด์ลงครับ สรุปสุดท้ายครับท่านประธาน ผมรู้ดีครับว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ได้ภายในรัฐบาลวาระเดียวหรือแม้กระทั่ง 10-20 ปีครับอย่างที่บอกครับว่าปัจจุบันสวัสดิการของเราเนี่ยตามหลังประเทศที่พัฒนาแล้วอยู่ถึง70ปี แต่ในทางกลับกันมันก็หมายความว่าประเทศเหล่านั้นเขาก็ต้องใช้เวลาอย่างยาวนานกว่าจะมาถึงวันนี้ได้เช่นกันครับ ถึงแม้ว่าการเดินทางเพื่อให้เราเป็นประเทศในฝันของประชาชนเนี่ยมันอาจจะใช้เวลาอีกหลายสิบปี แต่ถ้าเราตระหนักครับว่าจริงๆแล้วสวัสดิการเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของ GDP ไม่ใช่แค่เรื่องของความเหลื่อมล้ำไม่ใช่แค่เรื่องของปัญหาสังคมแต่ใจความสำคัญที่สุดของมันก็คือการมอบความเป็นอยู่ที่สมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้กับประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดในประเทศนี้ครับ ถ้าเรามีรัฐบาลที่มีเจตจำนงแบบนี้เราจะทำให้ประเทศของเราเป็นประเทศที่ทุกคนสามารถมีความฝันได้ในทันทีครับขอบคุณท่านประธานครับ